สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สงครามยูเครนรัสเซียยังคงร้อนระอุ และคำถามที่ทุกคนอยากรู้คือ วลาดิเมียร์ ปูติน มีแผนอะไรซ่อนอยู่ในหัวของเขากันแน่ เขาจะรุกหนักจนยึดยูเครนทั้งหมด หรือแค่หลอกใช้การเจรจาเพื่อผลประโยชน์ วันนี้เราจะมาเปิดเผยแผนลับที่อาจเปลี่ยนเกมสงครามนี้ไปเลย ไปดูกัน เริ่มที่สถานการณ์วันนี้เลยครับ มีรายงานว่ารัสเซียเพิ่งส่งขีปนาวุธถล่มเมืองสำคัญทางตะวันออกของยูเครน เช่น วาโคมุต และพยายามบุกเข้าใกล้เคียฟมากขึ้น แต่สิ่งที่น่าสงสัยคือ ทำไมปูตินถึงเลือกเป้าหมายแปลกๆ นักวิเคราะห์บางคนบอกว่า เขาไม่ได้แค่ต้องการยึดดินแดน แต่กำลังสร้างเขตกันชน เพื่อป้องกันการโต้กลับของยูเครนและนาโต คุณลองนึกดูสิ ถ้าปูตินยึดเมืองใหญ่ได้ เขาจะใช้เป็นฐานตั้งรับหรือฐานรุกต่อไปกันแน่ มันเหมือนหมากรุกที่เขาเดินไปแล้ว แต่เรายังเดาไม่ถูกว่าเขาจะตบตาหรือตีจริง แล้วเรื่องนี้ล่ะครับ ข้อเสนอหยุดยิง สามสิบ วันที่สหรัฐพยายามผลักดัน วันนี้ปูตินออกมาบอกว่า ผมไม่ปฏิเสธนะ แต่ต้องมีเงื่อนไข ฟังดูดีใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน นักวิชาการบางคนบอกว่านี่อาจเป็นแค่กลยุทธ์ ปูตินอาจใช้ช่วงหยุดยิงนี้ปรับกำลังทหาร เติมเสบียง หรือแม้แต่หลอกให้ยูเครนลดการ์ดป้องกันลง แล้วค่อยโจมตีหนักกว่าเดิม ลองนึกภาพดู ถ้าคุณเป็นเซเลนสกี คุณจะเชื่อปูตินได้ไหม มันเหมือนงูที่แกล้งหลับ แต่พร้อมฉกตลอดเวลา แล้วระดับโลกล่ะนะครับ วันนี้มีรายงานว่ารัสเซียพยายามสร้างรอยร้าวระหว่างสหรัฐกับยุโรป เช่นข่าวที่บอกว่าปูตินแอบติดต่อผู้นำบางชาติในยุโรปแบบลับๆ เพื่อลดการสนับสนุนยูเครน ถ้าเขาทำสำเร็จนาโตอาจแตกได้ และอย่าลืมจีนกับเกาหลีเหนือที่ยังหนุนหลังรัสเซียอยู่ ปูตินอาจไม่ได้มองแค่ยูเครน แต่กำลังเล่นเกมใหญ่เพื่อครองอำนาจโลก คุณว่าเขาจะไปถึงจุดนั้นได้จริงไหม นี่คือภาพรวมวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ปูตินมีแผนซ่อนอยู่แน่ๆ แต่จะสำเร็จหรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่ายูเครนและโลกจะโต้กลับยังไง คุณคิดว่าเขากำลังหลอกเรา หรือเอาจริง คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วย เพราะพรุ่งนี้ผมจะมาอัปเดตเพิ่มว่าแผนนี้จะไปต่อยังไง เจอกันครับ